คือทั้งคนตอแหล
อะไรนะ
ทั้งคนตอแหล
ทำคนตอแหลบอก
มันไม่ติดอ่ะ
หนูมีบ่ล่ะหนู มีบ่
ฉันโดนยิง
พี่ บ้านเต้นเฮาอยู่หม้องใดบัดนี้ อยู่หม้องใด
อะไร
อยู่หม้องใด มีพื้นที่บ่
ไฟช็อตตายนะ
มีพื้นที่บ่ เอาเต็นท์นอนไปกลาง
มีปืนระวังไล่บินนะอุปืนปลอม ติ๊กตอกกระชิตาบอดโพดออกครับ
อันนั้นใช่กันเลยอ่ะ ก็แพ้เกาะ มาเท่าเถอะ
ยิ่งถามต้องว่าสดใส มันมันแปลว่าอะไร
ใน TikTok ไง พ้องเฒ่าพ้องบ่สดใส เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
มีไข่ขี้เกียจ อุ๊ย
ให้นอนในรถเหรอ
แม่ครับ
แม่ เอาบ่มันสิเจ็บบ่
มันไม่เจ็บมันเป็นลูกยาง
โอ้โหอย่าพาเด้อ โอ้ยอิหยังวะ เจอเลยครับ เอาใส่จั่งใดยัดเข้านี่เลยเหรอ
ไม่ครับเป็นคนละปืนนะนี่ ลูกมันอยู่นี่ครับ นี่
อ๋อนี่มันเป็นเหมือนลูกดอก เอามันไม่อันนี้เหรอ
ไม่ครับปืนปลอม
ไปเอาปืนแถก่อน น้ำปลาวินมายิง อ่ะ เออ ยิงใส่อ้ายแล้วหนึ่ง
ช่วยกันดีเนาะใช่ไหม อันนี้ลูกแท้ๆป่ะครับ เป็นไง
แม่น มื้อนั้นเรา อั่น อั่น หมอนี่ล่ะนอนห่มผ้าอยู่ในเต็นท์แล้ว อ้ายเลย อ้ายเลยไปแกล้งเลา อ้ายว่า ไอ้เบส
แล้วมีอีกผู้หนึ่งครับ
จะไปได้ ไอ้เบสจะไปได้ อั่น เออ บัก บักอ้วนนะ ไอ้เบสจะไปได้ อั่น แม่มาแต่ไสบุมานอนเฝ้าอ้ายวะ ห่มผ้านอนห่มผ้า ลูกกู เอาไว้หั่นล่ะเดี๋ยวอ้ายไปดับ พี่ดิพี่ ดีครับ ได้แม่ใส่ก็มานอนเฝ้า ฮะ ใช่หลายเนี่ยเออ
ผมร้อนอ่ะผมไม่มีที่อยู่แล้วผมหงุดหงิดแล้ว ไม่สนุกละใครจะบอกก็ไปเอาเถอะ เล่นบ่ครับ กินเต่าออก หัวเปียกแล้วหัวผมเปียกแล้วตอนนี้ ผมจะพาทุกคนเข้าไป ไปรี่ในเต็นท์นะครับอุ้ยขอบคุณครับ เพื่อจะมาจัดของ กินอับ เขาปล่อยเครื่องปั่นแล้วเขาปล่อยเครื่องปั่นแล้ว ปลั๊กไฟอยู่ไหนปลั๊กไฟผมอยู่ไหน ฮ้อนโพดโพกระดอกกระเดีย อ้าว สีมันดับอย่างย้ำนี่ นี่ไฟมาแล้ว เปิดเลย ผมอยากจะบอกว่าผมรับเรื่องนี้ผมได้ผ่าเข้ามาหลายหลาย เย็นแล้ว ขึ้นเวทีกี่ทุ่มครับหนึ่งทุ่มครับ วัดด่านใช่ไหมครับแม่ครับ เปิดไว้ก่อนให้มันเย็น ผิดหวัง น้ำตะมังให้กินข้าวเสีย